สบายดีสบายดีพีเอฟซีบอรทุกคนเด้อเนาะตอนนี้ออกมาจากบัดแล้วก็ม,มาบ่อน,น้ำฮอนทุกนเนาะน้องหนิงบุเคยเห็นจัากเทือแล้วก็เลยมาเบิ่งบ่งบนนอน้ำฮอนยู่ที่ลำปางปลายทางฝันเราว่านี่นเป็นเขียนปลายติดอยู่หันเนาะทุกคนเนาะนี่ตอนนี้กายยูบ่อน,น้ำฮอนแล้วเด้อทุกคนเด้อน้องหนิงหันบุเคยเห็นจักเท้อทุกคนเพรานว่าบ่อน้ำฮอนนี่นะ อันนี้เป็นบอน่อน้ำฮอนเป็นบอน้ำแร่ต้มไข่ด้วยน้ำแร่นะทุกคนอันเพิ่นว่าต้มไข่ด้วยน้ำแร่นี่นะมันจะซุกแตท่ทางในทางในตัวแดงแดงนะทุกคนและซุกแต่ตัวนั้นนะทุกคนเนาะละที่เขาต้มน้ำธรร,รมดาฮะทุกคนไข่ที่เขาต้มธรรมดามันจะซุกอันซุกทางอันตขาวโตทางอัน สีขาวจะสุกเข้าไปทางไข่แดงแต่ว่าไข่ต้มด้วยน้ำแร่นี่มันจะอันสุกมีแต่ไข่แดงไข,ข่ขาวมาจะเป็นวุ้นเนาะผุนวาเนาะทุกคนเนาะอ่าฮะแหลน้องนิงบมเคยเห็นจากเพื่อนน้องลี่ก็เคยเห็นแล้วแต่ว่าลี่ตันนี้ไปยุ่นน้องหนิงมาเปิดคลิปอยู่นี่นอคุณนอนละซีพาเี่พี่สย่างละอ้อเบื้องรยากาศแคมอ่าแคมนี่อ่างน้ำาพดอ่างน้ำหอนเนาะ นอทุกคนเนะาะลาสิพาเกี่ยวกับ FC ไปเบิ่งพิธีต้มไข่แล้วก็ไปแซ่ทาร์มกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวสิปีนกองก่อนทุกคนไปนี่นี่ชาน้องดิ <c oughs> เออ,อน้องดิจไปเบิ่งไข่กับสัตนะนี่เดี๋ยวปีนกองไข่เบิ่งได้ทุกคนเลยห่างด้านนี้เป็นจัดเอทแบบนี้แหละนี่มี กาคอปูนี่เนี่อยอ่านบอเป็นเนอะอ่านบออกมันเป็นหนังสือทางการแนละอ่านบานอไดนาอทุกคนเนาะนี่นี่บอน้ำหอนบอที่ยูเสียงข่วงน้องลี่ว้าวให้น้องเหนิ่งฟังฮันทุกคนมันเป็นบอน้ำหอนฟดบัวบัวบัวแบบนี้ขนาดทุกคนแต่ว่ายูทางเสียงข่วงฮันเพื่อนจะปลูกกกไม้เป็นหนามอ้อม นอองอ้อมบอนที่แบบนี้นะอ้อมห่อแบบนี้ทุกคนเนาะฮันเลยเพื่อนบอกให้ขนเขาไปบ่าซันน้องลีวาฮันนะน้องทุกคนอันนี้น้องนิงกับพ่องน้องนิงเอนได้ไปสัมผัสยู่เสียงข่วงเทเๆนะ้อทุกคนเนาะอ่าน้ำห้อนี่มันกระหอนเท่เล้ทุกคนนี่หมัดฟดขึ้นแบบนี้เลยนะน แต่ว่ามันกับบทันเดือดเทๆเนาะเดือดดเทกับเจเมนยูเม่ฮองสอนว่ะยูสี่ดนายงหนี่งกับบกงูคือกันเนาะทุกคนนี้ฮายูลำปางทุกคนเนาะฮอนอีลีทุกคนฮายูแบบนี้มันกับอายมาสะท้อนขึ้นมาเนาะนี่อันนี้ฮันเป็นบ่อนำเย็นทุกคนแต่กี้ฮันเพิ่นบ้าอ่านสองบ่อนี่มันจะรวมเข้ากันเนาะทุกคนเนาะล่ะเพื่อนแต่นไว้บ่ให้มันไปหากันเนาะทุกคน ลและอันนี้ตอนนั้นเพื่อนก็เอ็ดไหบอนคนที่มานั่งแซ่ท้าอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เพื่อนได้เปลี่ยนไปยุทางนั้นแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่แต่ตอนนั้นอันทางเพื่อนเพื่อนว่าให้ฟังรถคนเนาะมันจะเป็นน้ําล้นขึ้นมาแล้วมันจะไหลท่าทาดลงทางนั้นมันจะงามเนาะอืมเด่น,นี่อันนี้เพื่อนว่าทาง คนญี่ปุ่นมากมาอาบเซน้ำทางนี้เพื่นว่าเพื่นเอ็ดอันเพื่อเฉพาะสาวญี่ปุ่นมาเลยเนาะทุกคนเนาะอาบน้ำเลเซน้ำนมแบะเพื่นว่าเนาะทุกคนเพื่นว่าอาบกกบมีสุขภาพนอนรับฝันดีเพื่นว่าเนาะนี่น้ำมันก็จะขึ้นมาแบบนะี้แหละทุกคนนี่แต่ว่ายุ่้องนี่มันจับว่เห็นปันไดเนาะไปเดีเ๋ยวไปเบิ่งไข่ต้มนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปเลยก็น้องลีดีปุทาแล้วน้องลีไปเซเท้าไปอันนี้เป็นไข่ที่ต้มจากน้ำแล่ทุกคนนะคุณยายต้มกีม่ชั่วโมงชั่วโมที่สิบค่ะอืาเอาไปลงมาจักยาค่ะเจ้าข้าวเพ่อุ่นดีเพ่เพ่เพ่ไข่ฟองออเจ็ดบาทอ๋อนี่ยมันจะต้มแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันจะโบเมนอันน้นนำแบบไข่ออนเซนค่ะออ๋ไข่แดงจะเป็นก้อนไข่ขาวจะเป็นวุ้นค่ะอไข่แดงเป็นก้อนไข่ขาวเป็นวุ้นเนาะน้ำฮอนฮอนแท้ๆฟดฟดแท้ๆมันอยู่ตัวนั้นทุกคนอันนี้เพิ่นจะต่อออกมาเนาะโอเคมาเดี๋ยวให้หนิ่งเซฟอันนี้โอรันขาทรงได้เด้อ ครั้งแรกคือกันตอนไปเมืองขามันเพื่อนบบมีบอนเซแนวนี้ก็มีแต่ไปยืนเบิ้องละกมามันเป็นน้ำผสแมแมนน้องหนิ่งมีปมน้ำฮอนลวกขาตั้งแต่น้อยมาอยังเป็นดังชวนฮอดสมือนี้ <c oughs> นี่ ขออนุญาตถ่ายเท้าให้ดูเซแบบนี้ทุกคนเพื่อนจะมีอ้างห้องอ้างเซ่สำหรับสองคน็นร้อยบาทห้องละห้สบาทสำหรับหนึ่งคนอ้างที่อ่างที่เซของคนณญี่ปุ่นเมื่อกีนี่เป็นห้าสิบบาทสำหรับหนึ่งคนแตะกี้ท่นค่าบ,บริการสิบบาทเลย อ่างเซนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นให้เซฟีดมันจะมีหมอมันใกล้หัวนะวันนี้จะเป็นน้ำหอนๆเลยออกมา ได้หรือสักเกือบเสมอหมอที่จริงขนาดขนาดนี้กัวอยู่ที่ทาไถ้าถ้ามันอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ4ีประมาณเก็บที่เก็บมา้นลอเออเกบ้ชไัก็ด้ดีกว่าดีแล้วครับแมน มันหุ่นนี่โฮบอกว่าสบายนักมันดีดีแต่สบายมากสมบูรณ์แบบมันสะาดมาแบบนี้เวลาไอ้ที่เป็นห่วงตัวนเ้นใครเคนี่หน่อนี่ยตุ่นตุ่นหน่อยออกเลยไปถึงพุ่งตลอดไดเย็นนไปตอนนี้ได้ออกมาจากอ่างแล้วเดินทุกคนเดินอันอาหาบ้าคักโบมันกับคั่กคาเลนทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นอย่างอัน เวล,ลาที่เฮเซ่ไปแล้วมันที่มีอันมึนๆนะทุกคนเราบูว่าเป็นอย่างมึนๆโอ้ยนะทุกคนเนาอยากกินน้ําแร่แล้วก็กลังรีบพากันมาซื้อโคก,กินนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ต้องรี่ขึ้นไปเพิ่งจะนด้เห็นกับสีน,าน่าต้องรี่ไปนะทุกคนเนาะเพินน่ <c oughs> นว่าอาบน้ําแร่แซน,น้นํานมนี้สุขภาพดีนะทุกคนเนาะ,คนนะโคกอันนี้นะซาเทวาทุกคนกินไปนี่นะ อตอนนี้มานั่งอยู่นี่เพื่อนกาจะเฮดบอนให้อันมีคนขี่รดขี่เฮหาหรอไม่คนเนะาะแว่าบ่มีคนอยู่ <c oughs> เดี๋ยวจะน,นั่งขากี่ไปล้เบิง่งอ่างเพิแตตต่แแซตุนโตผู้อ่างแบบอันญี่ปุ่นที่ท,ที่อันนู่นนี่อันไทยให้อฟซเบิ่งนะคู่ละห้าสิบบาท ละอ่างเดียวกับคู150บนึงฮะสิบบาทละอ่างคูคูหนึ่งร้อยบาทคูนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะล้วถ้าถามว่าเป็นตาแซ่บอกเป็นตาแซ่ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเฮามาเมื่อกี้มันเพิ่งใกล้จะปิดแล้วขนาดเนาะนักเลยอะบูเดไปเซ่เนาะเดี๋ยวสิพาพีเอฟซีไปเลาะเบื้องบนที่เพิ่งอ,อันเออ่างอาบน้ำเนะราถูกเนาะอ่างนะเซ่ขนาดเลยเนาะทุกคนไปเนี่ยทุกคนอ่างอาบเพิ่อนอ่างเซ่เพิ่อนกับเป็นแบบนี้เเนาะนี่ ็นแบบนี้เลยมีน้ำห้อนแล้วก็น้ำเย็นให้เลือกเอาเลยที่แท้ๆเป็นกระเปิดน้ำหอนไว้เลยเนาะทุกคนนะนี่ห้องแช่น้ำแร่หนึ่งร้อยบาทสำหรับสองท่านที่นี้ปล่อยน้ำทิ้งที่นีปล่อยน้ำทิ้งเละทำความสะอาดใหม่ทุกๆครั้งอ๋อนี่ อันนี้ก็จะเป็นบานสองประตูคือกันเนาะุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นอ่างคูนาะอันนี้เป็นอ่างแซไดสองคนนี่อ้อ่ามันจะท้อนเข้ามาเลยทุกคนมันท้อนอืมอืมมันจะท้อนเข้ามาเลยอันนี้ก็คือกันอู้ซองทานหนึ่งร้อยบาทกรเป็ดตาเอ็ดละบ้เนาะละ้าห้านกบหนึ่งร้อยบาทพูละห้าสิบ สองคนต่อร้อยสองคนต,อตอ่อร้อยก็ผู้หนึ่งห้าสิบบาทเอาร้อยหนึ่งกับห้าสิบพันเอาบาทเงินบาทว่าเป็นเงินบาทผู้หนึ่งห้าสิบบาทเป็นแต่เซ๊ะแท้มีบอนเซ่ะได้บอนเลยมีบอนสำหรับเด็กอีกทุกคนมีนวดอีกค่ะมีนวดอีกค่ะอีกอยู่พุ่นมีวิวของทงหน้าอีกอคักคัก เดีย๋ยวกที่พาไปเบิร์กง,งั้นนำ้ำโอ้มีคนด้วยใส่ไปน้ำจิ้มค่ะอือดูนี่จะเป็นทานอาหารทุกนาาคนอันนี้เป็นวิวทางหลังนี่จ้ะนี่เป็นแบบนี้โอ้คักเนาะในทานอาหารอยู่ทางนั้นพูนนี่จ้ะนู่ ตรงนู้นค่ะน,น,นี่น้ะโอเคคลิปนี้ที่ฟ้าว่าไปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเดินมานี้มาเบิ่งม้อนแล้วโบลอมฮลน้อนงนี่ก็พกเพิ่งเห็นจากเทื่อมาเบิง่งเนาะไปกัมาเบิ่งต้มไข่ต้มไข่เนาะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้ที่ฟ้าว่าไปเพียงเท่านี้เด้ไเเอไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนบ๊ายบายเมื่อก่อนจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ